ทำบุญกับพระอาจารย์ไหม ลองดูว่าเขาจะกล้าทำบุญกับพระอาจารย์กี่บาท หมดเลย ถวายหมดเลย วันนี้ได้ตังค์เท่าไหร่แล้ว สองร้อย ทำบุญกับพระอาจารย์ไหม เดี๋ยวพระอาจารย์ลงก่อน วันก่อนเขาทำบุญกฐินกับพระอาจารย์หนึ่งร้อยบาท วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาให้เขาทำบุญสร้างพญานาคกับพระอาจารย์ พระอาจารย์จะให้เขาร่วมสร้างพญานาคสร้างบุญสร้างกุศลกับพระอาจารย์ เพราะว่าอยากให้เขานั้นได้บุญได้กุศลโยม เพราะว่าคนเรานี่ก็เกิดมาก็เนื่องด้วยบุญเนื่องด้วยกุศลเนื่องด้วยเกิดมาไซเวียนไซกรรม พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่ะชาติหน้าสันใดให้เขาเกิดมาครบสามสิบสองประการ ลองดูว่าเขาจะกล้าทำบุญกับพระอาจารย์กี่บาท ดู หมดเลย ถวายหมดเลย โอ้โห เขาจะถวายพระอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานนะว่าได้ร่วมบุญสร้างพญานาคกับพระอาจารย์นะตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้า
หมดเลยนะ
ขอตั้งจิตอธิษฐานผมนะตัวนี้พระอาจารย์รับแล้ว พระอาจารย์ก็จะเอาไปพระอาจารย์เอาไปสร้างพญานาคให้นะ เอาสร้างพญานาคสวยๆเนาะ เกิดมาชาติหน้าสันใดจะได้ครบสามสิบสองประการเนาะ พระอาจารย์ได้ข่าวว่าเป็นหนี้เท่าไหร่นะ เป็นหนี้อยู่สามหมื่น เอา เอาเอาเงินไปทำอะไรตั้งสามหมื่น ฮะ โอ้เอาเงินไปสร้างบ้าน ปกตอนนี้โยมคนนี้เป็นหนี้อยู่สามหมื่นบาท เอาอย่างนี้นะโยมโยมนะ พอดีว่าวันก่อนพระอาจารย์มาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการบอกบุญกฐิน มีโยมโยมร่วมบริจาคคนละห้าบาทสิบบาท พระอาจารย์ขอเอาปัจจัยที่เขาร่วมบุญกฐินนั่นนะ สามหมื่นบาทนะ พระอาจารย์ขอเอาปัจจัยที่เขาร่วมสามหมื่นบาทที่ทำพระอาจารย์ทำคลิปวิดีโอเนี่ย ที่โยมโยมเขาร่วมบุญกฐินได้เท่าไหร่กันแล้วแต่โยมสามหมื่นบาทเนี่ยพระอาจารย์ขอปลดหนี้ให้เขา เป็นหนี้มากี่ปีแล้ว ฮะ สิบกว่าปี โอ้โหเป็นหนี้มาสิบกว่าปีนะ โยมได้ร่วมบริจาคกับพระอาจารย์สร้างพญานาค เดี๋ยวพระอาจารย์ปลดหนี้ให้ ถ้าอยากหมดหนี้เดี๋ยวพระอาจารย์ปลดหนี้ให้นะโยมโยมนะโยมคนนี้ร่วมสร้างพญานาคกับพระอาจารย์ สองร้อยสี่สิบบาทพระอาจารย์จะขอปลดหนี้ให้เขาสี่หมื่นบาทนะโยมนะเท่าไหร่นะสี่หมื่นหรือสามหมื่น สามหมื่น โยมถวายโยมคนนี้มีจิตศรัทธาถวายพระอาจารย์ สี่เอ่อสองร้อยสองร้อยสี่สิบบาทพระอาจารย์จะปลดหนี้ให้เขาสามหมื่นแถมเงินตั้งต้นตั้งทุนให้เขาอีกหนึ่งหมื่นบาท โยมว่าเห็นดีกับพระอาจารย์ไหม ถ้าโยมโยมเห็นดีอยากให้พระอาจารย์ปลดหนี้นะโยมนะพระอาจารย์ขอเอาเงินนี้ไปปลดหนี้ให้เขาก่อนโยมเพราะว่าความทุกข์ที่เป็นหนี้เนี่ยโอ้โหโยมนอนไม่ได้กินไม่หลับกระสับกระส่ายบางคนนี่ผูกคอตายก็มีฆ่าตัวตายก็มีแต่คนนี้นะสู้ชีวิตมาสิบกว่าปีโยมสิบกว่าปีที่เขาเป็นหนี้นะวันนี้พระอาจารย์จะไปปลดหนี้ให้เนาะ เดี๋ยวพระอาจารย์ไปปลดหนี้ให้กับพระอาจารย์จะเอาเงินให้เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาทนะเพื่อที่จะตั้งตัว อ่าไปไป อ่าสาธุ อ่า อืมไป เดี๋ยวพระอาจารย์ไปปลดหนี้ให้เลยไป ตอนนี้เราก็มาที่ธนาคารเราก็จะมาปลดหนี้ให้เขาแล้วเนาะ ดีใจกับเขาโยมที่เขาจะหมดหนี้แล้วนู่นนู่นนั่งยิ้มอยู่นู่นนะ นั่งยิ้ม อ่า นั่งยิ้มอยู่นู่นสี่หมื่นกว่าบาทนะสาเหตุที่เขาเป็นหนี้ก็เพราะว่าเขาไปกู้มาซื้อที่สร้างบ้าน ทีเงินที่เหลือจากการชำระหนี้พระอาจารย์ก็มอบให้เลยเพราะว่าพระอาจารย์ถามเขาทีแรกว่าเขาเป็นหนี้สามหมื่นแต่เขาไซส์มาเนื่องด้วยเขาอ่านหนังสือไม่เป็น นี่พระอาจารย์ก็เลยตั้งใจไว้ว่าเออถ้านั้นนะถ้าเป็นหนี้สามหมื่นพระอาจารย์ปิดหนี้ให้สามหมื่นแล้วพระอาจารย์ให้เขาอีกหนึ่งหมื่นไปตั้งตัวแต่พอมาถามพี่สาวเขาแล้วเขาเป็นหนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันบาท หนึ่งแปดโยมพระอาจารย์ก็เลยเงินที่ส่วนเหลือพระอาจารย์ก็มอบให้เขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวเลยเพราะฉะนั้นแล้วโยมโยม การไม่เป็นหนี้ดีที่สุด เรา จะได้ไม่เสียดอกเบี้ยแต่ใครเป็นหนี้ก็อย่าหนีนะถ้าใครเป็นหนี้ก็ชำระจ่ายให้เขาด้วยนะโยมนะเพราะว่าอะไรทุกคนต้องการ ที่จะหมดหนี้
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ